สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมบุญมาพาจ๊วดมาโดยตลอดที่มาแนะนำตัวให้ เอฟ ซี คนใหม่ๆได้ฮู้จักว่าบุญมานี่เป็นไผมาแต่ไส <laughs> หลายคนก็ฮู้แล้วกำพืชมาแต่ไสนะ <laughs> กับผมชื่อจริงชื่อว่าบุญมา มารสีเกิดกรุงเทพนะครับพื้นเพเกิดกรุงเทพแม่เป็นคนโคราชพ่อเป็นคนลาวเวียงจันทน์บ่อายว่าพ่อเป็นลาวลาวเวียงจันทน์แท้ๆเลยพ่อเป็นนักดนตรีแม่เป็นนักร้องแดนเซอร์แต่ก็บ่ฮู้คือกันเลยว่าเพิ่นไปพ้อกันจั่งใดเพิ่นว่าไปลอยกันอยู่หัวหิน <laughs> สมัยนั้นเนาะมันหากินยากลำบากเพิ่นก็เลยเอามาฝากยายเลี้ยงยายก็เลี้ยงมาจนใหญ่ข่อยเป็นคนมักม่วนตัวข่อยบ่มักซีเรียสข่อยอยู่ของข่อยได้ผู้เดียวอยู่จั่งซี้แหละย่างบางบางมื้อบ้ากันย่างในป่าในดงย่างเลาะเล่นไปเรื่อยนี่คือความสุขของข่อยสักหนึ่งบทก่อนนะ อ้ายบุญมามักม่วนกวนชิบหาย หมู่บ่หลาย มีเป็นขวด เจ้าก็เห็นบักสี่สิบบ่เคยซื้อมีแต่เส้นเพราะมันเป็นมิตรแท้ถึงสิบ่แม่นคนไผสิว่าอ้ายซัวส่ำใดอ้ายบ่สนเพราะเป็นคนกินมันบ่แม่นมันกินเฮากินแล้วม่วนกินแล้วมันกินพอเมา บ่มีเศร้าบ่มีโศกบักสี่สิบเอ่ย คิดแดงเดี๋ยววะ <laughs> อ้อยม่วนได้ล่ะมีคนอยากรู้ว่าคำว่าอ้ายเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จั่งใดคำว่าอ้ายเนี่ยมันเกิดจาก ข่อยสร้างโซเชียลขึ้นมาเพื่อจะไว้ขายรถนี่แหละบัดที่นี่มันมีหลายอย่างมีทั้งรุ่นน้องมีทั้งรุ่นพ่อมีทั้งรุ่นแม่มีทั้งรุ่น โอ้มันก็สิเอิ้นหลายอย่างญาติญาติมีพี่น้องหลายนะ <laughs> เออสิเป็นรุ่นใดก็ตามคำว่าอ้ายบุญมามันก็คือคำอีสานคำหนึ่งที่เอิ้นแล้วมันเป็นกันเองเอิ้นแล้วสบายใจ ว่าบ่ว่าสิเป็นรุ่นใดก็ตามเลยเป็นฉายาขึ้นมาว่าอ้ายบุญมาคำว่าจวดก็มาจากไอ้จอนนี่ละนะมันม่วนฟังแล้วมันมีแห้งก็เลยเป็นบุญมาพาจ๊วดไปนะสิว่าเลียนแบบก็สร้าง หลายคนถามว่าอ้ายบุญมาอาชีพหยังตอนนี้เฮ็ดอีหยังงงไปเบิดแม่นบ่ <laughs> อาชีพหลักๆของอ้ายบุญมาเลยนั่นก็คือเปิดร้านตัดผมเล่นหัวคนอย่างเดียวม่วนคือหยังนี่ผู้ใดมาก็ต้องก้มหัวให้ต้องเป็นที่ยอมรับของทุกคน <laughs> อาชีพรองมานั่นที่เฮ็ดมาหลายปีนั่นก็คือเป็นเซลล์ขายรถอยู่เต็นท์รถที่อ้ายโพสต์ขายอยู่ประจำเนี่ยในเพจนะนะเต็นท์รถดีที่สุดจังหวัดสระแก้วยังไงก็ใครสนใจเรื่องรถมือสองก็ทักเข้ามาถามในเพจได้คันอ้ายตอบเพจซ่าก็โทรเข้ามาเลยมาถึงทุกมื้อเนี่ยข่อยบ่คิดนะเว้ยว่าตัวตนของข่อยเนี่ยสิเฮ็ดให้ซุมเจ้ามีความสุขขนาดนี้พอมาถึงช่วงสถานการณ์โควิดข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิเอาอิหยังไปแจกจ่ายซุมเจ้าให้มันมีความสุขเพราะว่ากำลังทรัพย์ของข่อยก็เป็นหาเช้ากินค่ำคือกันผมก็เลยสร้างคลิปนี้ขึ้นมาอันนี้การตอบรับดีมากเบิ่งละซีเรียสเบิ่งละเครียดชาตินี้หาความสุขบ่ได้ก็บ่ฮู้สิแก้จังไดคนแบบนั้นแต่หลายคนที่ดูมาแล้วมีความสุขข่อยมีความสุขแฮงครับพี่น้องข่อยมานั่งอ่านคอมเมนต์เจ้าทุกมื้อ ทุมื้อไล่อ่านจนหมดแต่ ตอบบ่เบิดดอกมันหลายฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ข่อยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดไปขนาดนี้แล้วสิมีความสุขกันขนาดนี้ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆที่เขามาติดตามแล้วก็มีความสุขกับข่อยข่อยคิดว่าการแค่คิดเนี่ยแค่คิดให้คนมีความสุขข่อยว่าข่อยได้บุญละ ทุกคนก็เหมือนกันนะอย่าลืมบางที่เฮาบ่มีความสามารถพอที่จะสร้างให้เขามีความสุขได้เฮาก็แค่คิดดีทำดีคิดจะสร้างเนี่ยก็มีความสุขแล้วปิดท้ายอีกหนึ่งบทกลอนครับพี่น้องฝากไว้แล้วกันเรื่องบุญเรื่องทานหนึ่งบทกลอนครับ บุญนั่นหนอแค่คิดก็เกิดผลร่วมกุศลศาสตร์นี้ให้มากเถอะนะกินดีอยู่ดีย้อนมีบุญนั่น คอยเยียวยาจงรักษาความดีไว้นะเอ่ยแก้ว แยกย้าย สวัสดีครับ